คำว่าติเตียนพระอริยเจ้านะอริยานังอุปวาทกา นะความว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเห็นผิด นะสัตว์ทั้งหลายผู้มีความเห็นผิดนะ เป็นผู้ใคร่ซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ กล่าวใส่ร้าย นะ ด่าทอ ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลายคือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกของพระพุทธเจ้าโดยที่สุดแม้นคฤหัสถ์ผู้เป็นพระโสดาบัน ด้วยอันติมวัตถุหรือด้วยการกำจัดเสียซึ่งคุณ นะการกล่าวร้ายมีสองอย่างครับคือกล่าวด้วยอันติมวัตถุแล้วก็การกำจัดด้วยคุณนะ บุคคลกล่าวอยู่ว่า บุคคลใดกล่าวอยู่ว่าสมณธรรมของท่านเหล่านี้ไม่มี ท่านเหล่านั้นไม่ใช่สมณะ พึงทราบว่าชื่อว่าใส่ร้ายด้วยอันติมวัตถุ นะคือวัตถุ ของการเป็นเพศสมณะเนี่ย ใส่ร้ายว่าไม่มี ทั้งท่านเป็นสมณะแล้วบอกว่าไม่ใช่สมณะเนี่ยสมณธรรมเหล่านั้นของท่านน่ะไม่มีท่านเหล่านั้นไม่ใช่สมณะพึงทราบว่านี้เป็นการใส่ร้ายด้วยอันติมวัตถุ ส่วนบุคคลใดกล่าวอยู่ว่าฌานก็ดีวิโมกข์ก็ดีมรรคผลของท่านเหล่านี้ไม่มี การกล่าวใส่ร้ายกำจัดเสียซึ่งคุณครับ ไปทำลายคุณของท่านน่ะ คุณแห่งอริยะของท่านมีอยู่แล้วไปทำลายคุณของท่าน พึงทราบว่านะการกำจัดใส่ร้ายเสียซึ่งคุณ ผู้นั้นพึงกล่าวใส่ร้ายทั้งที่รู้ตัวก็ดี นะหรือไม่รู้ก็ตาม ย่อมชื่อว่าเป็นผู้กล่าวใส่ร้ายพระอริยเจ้าโดยแท้แม้โดยประการทั้งสอง คือผู้นั้นน่ะกล่าวใส่ร้ายพระอริยะทั้งที่รู้ตัวคือรู้ชัดว่าท่านเป็นอริยะแล้วกล่าวร้ายไปหรือไม่รู้ว่าท่านเป็นอริยะแต่ด่าว่าท่านลงไป ก็ย่อมชื่อว่าใส่ร้ายพระอริยเจ้าโดยแท้นี่ กรรมคือการใส่ร้ายพระอริยเจ้าเป็นกรรมหนักเป็นทั้งสักคาวร คือห้ามสวรรค์มัคคาวรคือห้ามมรรคผลครับ อะไรไม่ห้าม อะไรไม่ห้ามเนาะอะไรไม่ห้าม อบาย <laughs> อบายครับคือไม่ห้าม แม้ว่าไม่ทราบเลยว่าผู้นี้เป็นอริยะ คือพระอริยะจะไม่บอกหรอกว่าเราเป็นอริยะ อันนี้ผมหมายถึงพระอริยะแท้ๆนะ เรายังไม่พูดถึงพระอริยะที่เกิดจากการแต่งตั้งสมมุติกันนะ เราหมายถึงผู้ที่บรรลุ มรรคสี่ผลสี่จริงๆนะเจริญวิปัสสนาเนี่ยได้ วิปัสสนาญาณ16ขั้นแล้วก็บรรลุเป็นโสดาบันเป็นต้นไปเนี่ย ก็บรรดาอาริยุปวาทะและมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้น สงเคราะห์ในวจีทุจริต และมิจฉาทิฏฐินั้นเข้าโดยมโนทุจริตครับ กรรมสองอย่างนั้นนะทั้งอาริยุปวาทะกล่าวร้าย นะกล่าวด่าว่าด้วยจิตที่เป็นอกุศลด้วยโทสะนะ แล้วก็มิจฉาทิฏฐิเนี่ยสองอย่างเนี้ยเขาบอกว่ามีโทษมาก จริงอยู่อาริยุปวาทะมีโทษมากเช่นเดียวกับอนันตริยกรรม คืออนันตริยกรรม เช่นอะไรบ้าง เช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิตทำสังฆเภท แต่เขาบอกว่าอริยุปวาทะคือการกล่าวติเตียนพระอริยเจ้าเนี่ย นะมีโทษเช่นเดียวกับอนันตริยกรรมเลยนะ บุคคลนั้นนะไม่ละวาจานั้นเสีย ไม่ละความคิดนั้นเสีย ไม่สละคืนทิฏฐินั้นเสียต้องถูกโยนลงในนรกครับ เหมือนนายนิรยาบาลนำโยนลงในนรกฉะนั้น